สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถเบนซ์นะครับ ซี สองร้อย ดับเบิลยู สองศูนย์สาม นะครับ ลูกค้ามีรีโมทที่ใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับ แต่อาการที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ ไม่มีเสียงดูดนะครับ บิดไม่ได้นะครับ ก่อนที่จะมีสาเหตุนี้ก็คือจะเริ่มมีอาการเสียบเบ้ากุญแจดูดบ้างไม่ดูดบ้าง สตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ เป็นเป็นหายหายลูกค้าไม่สบายใจนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็มาทดสอบหลังทำเสร็จอีกครั้งนะครับ ครับหลังจากทำการเปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีตัวที่เปลี่ยนก็จะมีตัวนี้นะครับ เบ้าสตาร์ทนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ย้ายข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวดอกกุญแจนะครับ ก็ทำให้ลูกค้าใหม่นะครับ ดอกเก่าค่อนข้างชำรุดนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับ ระบบรีโมทนะครับทำงานปกตินะครับ ทำงานปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทครับ เสียบไปจะมีเสียงดูดนะครับ บิดกุญแจไฟหน้าปัดขึ้นปกตินะครับ สตาร์ทครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz ดับเบิลยู สองศูนย์สาม นะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับ แต่เสียบกุญแจแล้วบิดไม่ได้นะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการครับ